นี่400
เจ้า
ใหม่เอาไว้อิงเลยเนาะ
มาอิง นี่ไง
โอ้นี่ใหญ่แต่
ใหญ่แต่ๆเลยดูต่างเลย
ไซส์ใหญ่
ต่างแล้วก็ วันนั้นให้เอามือเห็น
สีงามนะเจ้า
บ้านปงเวน ตรงห้าก็มาเมื่อสองแกน
ครับ
แกนใหญ่แกนแกนน้อยแกนเขามันมาชื่อเขา
โอ้
ตั้งกล่อมคาเรามองกินนี่นะ
ครับ
เจ้า
ก็มันพอมีสตางค์มามันก็มาซื้อก็ได้กินเนาะ ได้ซื้อกิน
400แกนนี่สีงามเหมยเต้พอหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้เจ้าหมูเจ้าจุ่มได้พอ หมอนสามเหลี่ยมอีเตอร์เนาะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมของอุ้ย อันนี้หน้าขาว แกนใหญ่
แกนใหญ่
เอาเทียบกับอุ้ยอ่ะ สุไม้นะอุ้ยเนอะ
อันนี้เหรอเนี่ย
อันนี้เทียบกับอุ้ย
อันนี้ตีนี่คือนิ้วมาได้จำได้ปัด ได้ปัดนิ้วออกมาได้
อ๋อมันได้ปันนิ้ว
ก่อน
จำได้ปัดนิ้วมาได้อันนี้ขั้นตอนเป็นยัดนิ้ว
กันไหม ครับ
เป็นหลักฐานเจ้าว่ายัดนิ้วแต่
นิ้วแต่นี่นะ
400 โอ้นี่นั่งเองได้สบายเลยเนาะ
สบายอิงสบาย
ครับเนี่ยครับเจ้าหมูแกน400
เจ้า
สนใจก็โทรมาเลยตามเบอร์โทรศัพท์นี่ อันนี้แกน400เนาะ
เจ้า
นั่น350
อันนี้เป็นก่อนอันนี้เป็นหมอนสามเหลี่ยมขนาดใหญ่พิเศษนี่
แล้วพิเศษอ่ะ
อันนี้ไซส์ใหญ่
ฝีมือ
ใหญ่อ่ะ
ไซส์ใหญ่เอาไว้อิงเลยเตย
อิงตัว
ฝีมืออุ้ยภา
อิงตัว
ตัวเจ้าก็ชอบแล้วเนี่ย
ฝีมืออุ้ยพา ครับ แล้วก็
อืม
มีอย่างอื่นไส้น้อย
นั่นใช่น้อย
ไส้น้อยที่ตะได
350
350
ก็ นั่นแหมแกนนั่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 นก็นั่นนั่นสีนี่
อันนี้ก็ไส้น้อย
นั่นสีในอันเดียวกันนี่
อ๋อแต่สีนี่ตั้งข้างนี่ตั้งเดียวกันเนาะ
ก็ อันนั้นเป็นเอาผ้าอันนั้นนิบ
อ๋อ
ครับ
นั่นผ้านั่น
ห้าห้าต่อ
อันนี้หมอนหกแล้วบ้านเฮาที่มันใจกันเท่าสมัยก่อนใจ อันนี้แกนอะไรอะครับเนี่ย
สอง
เดี๋ยวนี้ 180
สอง
180แล้วเนาะ
แกนใหญ่ 200ติดจะขายผู้เจ้านั่นแกนน้อย
ครับอันนี้แกนน้อย ถ้าเป็นแกนใหญ่นี่
แกนใหญ่200
200ครับ
ก็
อันนี้180 อันนี้200เพราะมันจะขนาดใหญ่มาหน่อยเทียบกันเนาะ
180 ก็ ใหญ่หน่อย
อ๋อมันมีความน้อย
มัน8 นิ้วอันหนึ่ง 6 นิ้วเนาะ
ครับ ครับ อันนี้ขนาดใหญ่นี่ใหญ่กันมา นี
ส่ลีก็มีนะเจ้าส
ส
สวัสดี
ลีข้างหลัง
ลี อันนี้เป็นสลี
เจ้าสลีเมือง
สวัสดีเมืองจริง
สลีเมือง
สลี
โอ้ อันนี้สลีเมืองแต่ไหนเนี่ยเวลา
นั่นปันสอง
สลีต้อนเจ้า
ประมาณ1,200ว่ะ
อันนี้ประมาณ 1,200อันนี้นะครับสลีเมือง
1,200 เจ้า เอานี่มึง
พับได้พับได้พับได้
ครับเก็บได้เจ้า
ครับเก็บได้
ภาพถามภาพ
เอาอันของไอ้songpanออกมา
ก็ห้อง
โชว์ให้ก็เอา
เดี๋ยวผมสั่งไว้มีไหนเดี๋ยวเจ้ามูจะได้สั่งไว้
นั่นนี่หม้อขนาดนั้นนี่นั่นยิบยิบโอ้ย
อุ้ยอันนี้ผมซื้อเนอะ
สีสวย
เจ้า
เอ้ขอบคุณครับเนี่ยผมเปิ้งใจขนาดนี้ผมจะซื้อสีนี่นะ
ใจก็เอาไปเลย นะเจ้า
ใหญ่ดีจะเอาไปนั่งอิงกั้ง
นั่งอิง
แล้วกันนี่นะ
นั่งอิง
มีกับยิ้วเนี่ยแล้วมันจะเจ็ดอ่ะ
ครับมาเป็นอย่างอุ้ยมันต้องเช็ดละมันมีตัวที่อันนี้เอางุ้ยออก
ถ่ายเลย
อันนี้งามมาก
อันนี้นี่ของเจ้าของเพจ
อันนี้ของ อันนี้ของไอ
นั่นนี่พิเศษ
โอ
อันนี้ของแอดมี
นั่น
้
สีสวยเจ้า
พิเศษ
นี่
นี่ฝีมือทำเอง
เอาไว้มันได้ถึงไงเนาะเอาสาร
อ๋อ เออ
นี่
เอาสารมาปู
อันนี้ ผมที่ผมสร้างไว้
ใช่
ปูฮื้อหันก็ได้อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
ปูหารว่าเอาสาร
เมย
นี่เสือ
เดี๋ยวกัน
เอาสารมาฮื้อ
เวลาเอาสากัน
นี่
คืออันเนี้ย ที่ผมสั่งไว้เลยต้องมาเอาวันนี้นี่แล้ว
สีงาม
สีงาม เมล่าเป็นทำสีผมเปิงอกเปิงใจขนาดนี้
มือจ่อยขนอด
จะมาแพ้กันละแดด
ผม
เปิดใจ
เดี๋ยวกัน
แม่เอาเพ่บอพูดแดดอะ
ได้เดี๋ยว
เมยเอาศาสตร์มาปูให้ก็ได้ เพราะว่าเปิงอกเปิงใจเมล่าเลือกสีผมนี่
ก็นั่นนะ
ด้าน
ครับ
ไม่สีชมพูก็มีแล้ว
<laughs>
กันนะคะ
นี่ อันเนี้ยจะเอา <laughs> ต้องเปิงใจเปิงใจมาซื้อสลีแถวตี
เน็ตขนาดอันนี้ยาวมันนะ
เวียงเป่า
เพียงปะปูนะ เดี๋ยวปิ๊กไปตำรวจให้ได้ขอตรวจแล้ว
ยัดใส่กะ
นี่อยากใส่
<laughs> เป็นจะได้ว่าถึงมาซื้อนี่เนาะ
อันนี้ใช่หมดนั่นน่ะเนาะ
เออเนาะ
อันนี้เอาไว้นอนเล่นนะเจ้า
<laughs> เนาะเดี๋ยวตำรวจถามว่า ยัดไส้ก้านะ <laughs> แม่นละครับยัดงิ้ว
ยัดนิ้วยังไงเหรอ
<laughs> เนี่ยครับ อันนี้สั่งไว้
เอาหมอนแกนำมาวางนี่ตัว
เอาหมอนนั่นมาวางเลย
เอาผ้าจุบน้ำเจ็ดเหียงก็ออก
เออมันเป็นยิ้วร่อนได้เจ็ดเหรอ
ครับ
นิ้ว
โอ้แล้วก็นอนนี่เนาะ
สุดยอด
นอนแล้วอิงเกิ้งนี่เนาะโอ้โ
จ้า
เกิ้ง
หเด็ดขนาด
สบาย
ลองนอนพอแล้วกันหายเลย
แล้วกันเนาะ
เออ
ตัวถ่ายหน้าเลย
เออนอนอิงเกิ้งนี่นะ
เอาแข่งลงให้หน่อยเอาแข่งลงมาเอออันละอันละ
อีนะครับ
เอออันละ
อันนี้คือการอิงเกิ้ง
พรีเซนเตอร์เจ้า
นี่ นี่
อืม
อันนี้คือ ได้ถึงครบละสลีและก็หมอนอิงเกิ้งเอาไว้นางอุจจากันนะ
อันนี้อย่างเราคนห้องพิธีกร เดี๋ยวเราคนว่าเนี่ย
เจ้าเป็นผู้ช่วยผมได้เจ้าไหม
เป็นผู้ช่วยยูทูบเบอร์
เนี่ย ลง YouTube
<laughs> อันนี้ฝีมืออันนี้เป็นสลีนะฝีมือเมล่า
ใช่
หมอนฝีมืออุ้ยพา
แต่หมอนฝีมืออุ้ย
อุ้ยผา ราคาแต่ใดครับ ถ้าหมอนสามเหลี่ยมยักษ์นี่
สี่ร้อย
400 อันนี้400จ้า
400 ถ้าสลี
สลิส ขาด2,500เกิน
2,500ครับ 2,500นะครับสลีถือนี่นะทำอย่างดีกันเลยกันเลย <laughs> ครับ นี่สนใจเจ้าหมูเจ้าจุม
ถ้าเลือกได้
พาเลือกลายได้เนาะตามเวลาเนาะ
เจ้า
ใครได้สีอย่างบอกมาเลย
สีนี้มันหวานหวาน
ครับ
สีนี้มัน นานอัน
มันแจ้งดีอ่ะ
นั่น
มันหวาน
มันแบบ
<laughs>
<laughs> อ๋อโชว์หน้าพรีเซนเตอร์
นอนสองคืนเนี่ย
เขาตื้นนะหายตื้นจะหันเขาจึงพูดจ้า
ฮ่าแต่เป็นได้อุ้ยเป็นแม่เลี้ยงละหัน
อะไร
แม่เลี้ยงผาอุ้ยแม่เลี้ยงอุ้ยผา
เดี๋ยว
<laughs> ได้ขายหมอนหกถึง200แก่น
เดี๋ยวแก
เอา
เป็นยังแม่
กันแน่
เวลาเอามันพาจุบน้ำ
200 แก่น
ตรงนั้นเจ็ด
เจ็ด
เนาะ นะแม่เลี้ยงอุ้ยผา
เล่นอุ้ยฟ้า
ไม่เลี้ยงอุ้ยค่ะ
<laughs> ก็
หมอ
วันนี้ก็ดีใจแล้วครับได้มาเอวหาอุ้ย
คนนั่น
ครับถ้าว่างผมก็จะซดมาเอวเนี่ย
เจ้าเจ้า
ถึงมาได้ซื้ออย่างก็ว่างซดมาเอว
แล้วก็ มันจะเอาปันจักแก่นแล้วเอาไว้
อู้บ่เอาแล้วครับอุ้ยบ่เอาแล้วครับเดี๋ยวมัน
เอา เอาพาเบาะหนังอันบ่ นี่
อุ้ยบ่เอาแล้วครับ
เบาะหนังอันไหนเนี่ย
ไหนไหน
นั่นแหละน้อยๆนั่นแหละ
โอ้บอลหนังอุ้ยกับแป้ง
เบาะหนังอันไหน
อุ้ยเดี๋ยว
แปลงก็
ซื้อดีกว่า
อุ้ยขอซื้อดีกว่า
เอาปันอะไรจะเอา
แหม
เออ
ปันอะไร
อุ้ยแป้งบอลนั่งจะจำเดียวนี่
จะ
เลือกเอาแกงามๆว่ะ
โอ้แกนตาไดเจ้าอุ้ย
อ่า
แกน
เอา
ลูกไอ้เนาะมันเป็น
กัน อุ้ยขายแกนแต่ใดครับปกติ
แกนร้อยแกนร้อยเออ
แดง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 เข้ม
เนี่ย งามลายงามแล้วก็ โอ้ละเอียดฝีมืออุ้ย
ฝีมือ
อุ้ยแกนร้อยอะกะอุ้ย
ฝีมือดี
แกนน้อยก็เอามานั่งไว้
อ๋อ
เอานอนเอา
ร้อยเดียวเจ้า
อิงอันนั่นแหละ อิงเก้าอี้ก็ยังแน่
อ๋ออิงก็ได้นั่งก็ได้
นั่งก็ได้อิงก็ได้แอ
โอ้ งาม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 
เอะ อ่ะนี่
เขานั่งจะมาร้องเขาเหรอ
นี่อ่ะอันนี้แบบอิง
ไม่ อันนี้แบบอิง
จะนั่งก็ได้เจ้า
นั่งก็ได้อิงก็ได้
นั่งก็ได้
อ่ะ เนี่ย
นี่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 งาม อ่ะสองแกน
ปันยายจะปันแกแน่
เออซื้ อครับขออนุญาตซื้อ
เอาแกนเอาเลิกเอา เลิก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 เอาให้มันจะปันคือแกนแน่
<laughs>
เลิกเอาเลิกเอาเลิกเอาแม่
นี่ตะกี้ผมยังมาหันครับ
ฮะ
อันนั้นมัน
อ๋ออุ้ย
แกนได้
บัง
เป็นไหม
งาม
อ๋อมันบัง
สินค้าใหม่สินค้าใหม่
สิ
หมอนส้นติ่งไว้เนี่ย
แกนนั่นก็ดีตัว
โอ้นี่เข้ากับอันสลีเนอะ
เออ
อันนี้งาม
เอา
เออเข้าสลีนะ
ให้เข้ากับสลี
น่ะ
อ่า
น่ะ นั่นเอา
อ่ะถ่ายรูปหน่อยดิ
นะ
<laughs> นี่ เอาละครับจาหมูจาจุมเนี่ยถ้าใครได้หมอนฝีมืออุ้ยภาหมอนสามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมน้อยหมอนหก
เจ้า
น้อยหมอนหกใหญ่สลี
งาน
ของเมลา
ผ้าเมาะนั่ง
แล้วก็บ้อนั่ง
เบาะนั่ง
หมอนอึ่งตัว
หมอนอึ่ง
หมอน
หมอนอึ่งก็มีเจ้า
หมอนหกมีหมดอ่ะ
หมอนอึ่งก็มี
หมอนข้างก็มี
หมอนข้าง
มาเอาหมอนอึ่งมาเลยหมวย
หมอนอึ่งอยู่บนหัวอุ้ย
หมอนอึ่ง
ครับหมอนอึ่ง
หมอนอึ่งเนาะ
หมอนอึ่ง
อุ้ยสมัย
ถึงวันนี้ผมก็นอนหมอนอึ่งอุ้ยนะกะ
นอนหมอนอึ่งอะกะ
ยืมหมอนอึ่งก่อน นี่อันนี้หมอนอึ่ง
เอาแกนที่มันมี
อึ่งจริงๆ
กับ
อันนี้หมอนอึ่งฮะ
หมอนอึ่ง
หมอนอึ่งนี่กี่บาทแล้วครับ
นี่อย่างน้อย อย่างไงไหน
อุ้ยหมอนอึ่งตัวใด
หมอนอึ่งแกนตะไดเจ้า
หมอนอึ่งนี่
แกน180
180เขาก็
180เอาอุ้ยว่าเนอะเอาคุ้มเนอะอุ้ย
เจ้า เอ้ยนั่นแม่น่ะ
อันนี้แบ่งกับอุ้ย
เป็นไง แม่น่ะเป็นไง
อันนี้
นั่นแม่น่ะ
นี่หมอนอึ่งกับ
หมอนอึ่ง
หมอนโฮกอยู่ด้วยกัน
อ๋อหมอนอึ่งหมอนหกด้วยกัน อันนี้หมอนข้างอุ้ยก็มี
หมอนข้าง
แต่กอดหมอนข้างกับอุ้ยในกันถึงวันเนี่ย
หมอนข้างหมดนะ
หม่นครับ
นอนแล้วกีบเอาไก่หมดดิ
<laughs> มันกีบแล้วอุ้ยเนาะ
เออไก่
อุ้ย น่ากะเมาก่อนบอกซ่าหมก่อนเมียสักกำอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เก็บให้อุ้ยก่อน
เก็บพึ่งอุ้ยก่อนเอาละครับจาหมูจาจุม วันนี้บ่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยจะมาขายให้อุ้ยครับใครสนใจ
มาน้องเอาขึ้นเถอะ
นี่
ฝีมืออุ้ย
เอานี่ให้แกนบ่เอาฮือ
โอ้
เอาละครับอุ้ย
เอาไว้อุ้ยเอาไว้เอาเดี๋ยวอุ้ยจะบอกปอส่งลูกค้า
แม่นแม่นแม่น
ชงก็ยิบอ่ะมีนะ ยิบว่าเรามันได้ยัด
<laughs> ครับ
ยิบละไว้ก็นี่ก็มันก็ยัด
นี่ อุ้ยภายินดีนำเสนอ
ออกใจมันก็เงี้ย
เสนอ
<laughs> ครับ
ไว้อันนั้นก็
เขียนเวลาเนาะมันเป็นไข่เป็นไข่ละ
น้องเอาขึ้นเถอะ
มาไหน
ส่วน
แกนก็ได้ว่าหมอนอันนั้นอันนี้วะเนี่ย
หืม
มา
อันนี้เป็นยังไงบน
ครับ
ถึงนี่
จะไว้ลืม
เอาแล้วบอ อุ้ยจะอีท
เอาหมอกอุ้ยหายงอม
ให้งอมแล้วเนาะอุ้ยเนาะ
ไอ้งอ มาเนี่ยเอี่ยวหมด
ครับเนาะ
คนมาเอวหาหมดคนมาเอวมันหมดได้ไข่มาอยู่นี่ก่อนหันคน
เพราะว่าคนก็ติดตามเพจไอ้songpanเยอะมากนะนี่นะ
ครับแม่นแม่นครับ
เพราะเวลาลงเฟซเวลาเราเขาจะหันเอาเดียวเขาจะกดไป ดูขนาดเวลาไปซื้อนี่มาแล้วเนี่ยเนาะ
ครับ
เนี่ย
อ๋อนี่นะ
นี่แม่แจมาเนี่ย
แม่แจม
เนี่ ยกำลังจะถามว่า
แต่เนาะ
นั่นน่ะ
ฝีมืออุ้ย
กำลังจะถามว่าของมันเหมือน
นั่นกะ
แม่ลา
ของอุ้ย
แม่ลาไปตัวหอยแล้ว
อุ้ยท้อง
โอ้
ใจหอย
มันเป็นฝีมืออุ้ยท้อง
ใช่
ว่ามันคล้ายๆของอุ้ยทองเลยมันกำลังจะถามเวลาว่า
นั่น ไปเหมาวัดพอดีเอาใส่กระถินตัวใส่อย่างตัว
อ๋อ
อี
เปิ้น
ลูก
เปิ้นเป็นของผู้สูงอายุเนาะ
ใช่ผู้สูงอา
อ่า
งามแห
ยุ
เฮาจะอู้ถึงว่ามันจะละเอียดแต่ก็บ่ละเอียด
เราเบิกกันเนี่ยจัดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เนาะแต่มันเป็นความ
ฝีมือของ คนเนี่ยอย่างอุ้ยมอนเนี่ย
เป็นฝีมือของผู้สูงอายุเขาต้อง
ครับ
จะว่า
สนับสนุน
อืม
จะว่าละเอียดแต่ก็ว่าได้
ครับ แต่ผู้สูงอายุ
หมอก ลุยลายแต่เฮาก็อยากช่วยคนเฒ่าอีแน่
ครับ
ไปถึงแม่แจ่มมาแล้วนะนี่
โอ้
นู่สุดยอดเลย
อืม
เวลาตัวหอยผมไปเนาะ
ใช่ตัวหอยไอ้ songpan ไปเด้อ
โอ้เข้าท่าแล้วเอาอุ้ยไปตัวกอ
บ่เอาไปพ่อ
อ๋อมันก้มไปก้มมาน่ะ
หัวอุ้ยอันจะเมาหัว
ไปมันใครได้อ่ะเดี๋ยวนี้ไปไหนมันใครได้อ่ะ
เป็นไงขอบคุณอุ้ยนั่งนะครับอุ้ย
ไปอ่ะ เจ้า
ขอบคุณครับ
เจ้า
ขอบคุณเจ้า
เจ้า
เจ้า
ขอบคุณขอบคุณอุ้ยครับ
อยู่ดีมีแฮงเนาะอุ้ยอุ้ย
ขอบคุณเวลาแต่เจ้า
ขอบคุณเมล่าครับ
อุ้ยอุ้ยปั่นป้อนไอ้
ขอบคุณยาแต่เจ้า
songpan เหียก็
ปันป้อนผมไปหน่อย
เออได้อยู่ดีมีสุขอายุมันยืนยาว126เข้าพรรษาคิดสิ่งใดก็คือสมมุ่งมา่ความมุ่งมา่ปรารถนา ฮิขึ้นฮือฮิมาก้าขึ้น ฮือที่มาชื่อของเอาหังอุ้ยไปนี่ก็ขอคือได้
นั่งมูลตูนเต้า
นัก กว่านี่10เต่าชาวปุ่นเนอนายเนอ สัพพิติโยสัพพะโลโกวิวันสันตุมาเตสัญจลโยสุขีติมายุโกภวะธรรมาวิวันสัน
ขอบคุณ
หมอนอิงราคาเท่าไหร่เจ้า
ติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
สาธุ
ถูก
ขอฮือฮิมากล้าขึ้นที่ไอของชื่อของเมื่อก็คือได้นักกว่านี่10เต่าชาวปุ่น ลำรวยแจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คือสุขภาพ
ตุ
แข็งแรงดี
ครับ อืมขอบคุณครับอุ้ย
ได้เจ็บ ได้เป็นหยังสบาย
อืม
ใบใหญ่
ครับ